สวัสดีครับ พบกับรายการลองขับครับวันนี้ฮะเราอยู่กับเจ้านี่เลยฮะ Zeekr X ครับผมวันนี้เราจะมาได้ทดลองขับนะฮะเจ้า zeekr X ทั้ง 2 รุ่นย่อยนะครับ ทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวและรุ่นมอเตอร์คู่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนในสนามโกคาร์ทแห่งนี้ครับ ไปครับ
เรามาอยู่ในตัว flagship แล้วนะครับคราวนี้
Flagship นะครับ ตัวนี้เป็นตัว
ใช่ครับ
ขับเคลื่อน4ล้อแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็น เหมือน all wheel drive
ใช่ครับเป็นมอเตอร์คู่แล้ว
ซึ่ง มอเตอร์คู่แล้ว เมื่อกี้มอเตอร์เดี่ยวมาแล้วเพื่อนๆเลย
นะ
นะฮะระบบช่วงล่างเขาเหมือนกันใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับแต่ก็มาแตกต่างเรื่องของแรงม้าแรงบิดนะครับ
ครับ
จากเมื่อกี้เป็น272ตัวนะครับอันนี้428ตัวนะครับก็ให้อัตราเร่งที่ปูดปาดมากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็แต่มีการยึดเกาะถนนที่ดีนะครับเพราะว่านะครับเป็นแบบ all wheel drive นะครับ
เมื่อกี้เราอยู่ที่ตัวมอเตอร์เดี่ยวมานะครับก็ขับค่อนข้างสนุกดีนะฮะสนุกใช้ได้เลยแล้วช่วงล่างผมว่ามันดีกว่ารถจีนทั่วไป
ครับ ครับ อันนู้นสนุกแล้วอันนู้นสนุกแล้ว
เซ็ตมาดี อัน นี้สนุกกว่า
อันนี้สนุกกว่านะครับ
นะเพราะอันนี้ขับสี่เพื่อนเอ้ยนะครับ
ใช่ครับสามารถไปได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผม แรงม้าก็เยอะกว่าถูกไหมฮะเยอะกว่าเป็น 428
428ครับ แล้วก็แรงบิดนะครับ 543
นะครับ แรงบิดเท่ากัน อ๋อแรงบิด543โน
ใช่ครับแรงบิดเยอะกว่าครับ
เยอะกว่า
นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะได้เห็นนะครับและเรื่องของระบบนะครับไม่ต้องกลัวว่านะครับแรงม้าเยอะๆแล้วจะควบคุมนะครับ
ครับ ครับผม
control รถยากนะครับไม่เลยนะครับเพราะว่า
ครับ
ระบบมีการช่วยเหลือไว้เยอะเลยนะครับ
ฮะไม่หมุน
ไม่มีหมุน
ไม่มีหมุน
รับประกันนะครับว่าไม่มีหมุนนะครับระบบช่วย drop นะครับช่วยเยอะ
ครับผม
หลายๆหลายๆอย่างเลยนะครับแล้วก็ระบบมีความชาญฉลาดในเรื่องของนะครับ
ครับ
การ ใส่ขับสี่ให้นะครับ ก็ในรูปแบบสนามนะครับพอเข้าสนามไปก็จะเจอนะครับ
ครับผม
lane change ก่อนนะครับ
ครับ
พอโค้งขวาไปเจอ lane change จาก
ครับ
lane change นะครับก็จะเป็นสถานีน้ำนะครับเราจำลองสถานีให้เป็นน้ำเปียก
ครับผม อ่าฮะ
ไว้นะครับแล้วก็โค้งเป็นโค้ง U อีกต่างหากนะครับก็จะได้เห็นเลยว่ารถที่มีการยึดเกาะถนนดีๆเป็นยังไงนะครับระบบการช่วยเหลือนะครับ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ handling นะครับก็จะได้เห็นเลยว่าโค้งต่างๆในสนามทดสอบที่เราเซตไว้นะครับ
ครับ
ค่อนข้างนะครับ
อืม
ได้เห็นของสมรรถนะตัวรถได้เยอะเลยนะครับ
ครับผม
และคันนี้นะครับ ไม่ใช่แรงม้าเยอะอย่างเดียวนะครับ
ฮะ
ทำความเร็วนะครับ0 ถึง 100 เพียงแค่นะครับ 3.8 วินาที
3.8 อืม
ใช่ครับ ตอนนี้การขับขี่นะครับ
ครับ
ผมตั้งโหมดการขับขี่เป็นแบบมาตรฐานไว้ก่อนนะครับส่วนนะครับพวงมาลัยเราก็สามารถปรับเซตได้ตอนนี้เราอยู่ในแบบปกติด้วยใช่ครับ
มาตรฐาน ครับ ครับ ปกติครับผม
การขับขี่ที่สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ โอ้
นะครับผ่าน lane change มาแล้วก็จะเจอกับการจำลองสถานการณ์ที่เป็นน้ำนะครับ มีน้ำขังนะครับ ตอนนี้เรายังขับดูเส้นทางอยู่นะครับ
ครับผม
รถมีการช่วยนะครับ ในการขับขี่เยอะเลยนะซ้ายขวานะครับดีครับซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับ ครับทางไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่คือรถที่ถูกออกแบบมาจากประเทศสวีเดนนะครับ
โอ้โห หมุนนิ่งมากเลยครับเนี่ย
ใช่
โอ้ ขนาด track แคบๆอย่างนี้เนาะ
นี่คือระบบ
ก็ไม่หมุนด้วยนะโอ้โห
ขวานะครับ
โอ้โห
ซ้ายครับ
อ๋อนี่คือระบบช่วยใช่ไหมครับเมื่อกี้อ๋อ
ใช่ครับ ถ้าปิดระบบ
ครับผม
ก็อาจจะต้อง
แก้หน่อย
ออกแรงแก้กันเยอะหน่อยนะครับ
แต่อันนี้ก็ไปนิ่งๆเลยนะ ระบบแก้ให้เสร็จเรียบร้อย
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็คราวนี้เดี๋ยวผมจะปรับการขับขี่แล้วนะครับ
ครับผม
ให้เป็นแบบ
ครับผมเป็นแบบสปอร์ต
แล้ว แล้วก็พวงมาลัยก็แบบสปอร์ตแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อพวงมาลัยจะตึงขึ้นนะ
หนัก
หนักขึ้น
มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนิดนึงนะครับ
โอ้ทำให้คนขับมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะ เวลาเข้าโค้งเวลาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าระบบเขาช่วยหมดเลยนะเพื่อนๆดูดิ
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็ความเป็น all wheel drive ด้วยนะครับ
ครับผม
มีการยึดเกาะถนนแบบ4ล้อที่ดีเลยนะครับทำให้ นะครับการขับขี่ของเราเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ
เฮ้ยผมว่า เป็น all wheel drive นี่ขับสนุกนะเนี่ย
ใช่ครับ
ว้าว ดูดิเพื่อนๆดูดิมันไม่ได้หมุนแน่เห็นไหมเพื่อนๆเฮ้ย เจ๋งเลย
ใช่ครับนี่แหละครับ
โอ้โห เมื่อกี้ผมลองกดเติมเข้าไปเยอะกว่าเดิมนะมันก็ยังอยู่นะแล้วคุมง่ายด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ โอ้ยผมชอบมากเลยเพราะตัวรถเดียวทำให้เราขับง่ายขึ้นเยอะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้พอผมลองเติมเพราะผมรู้ว่ามันหมุน
แต่สุดท้ายก็ไม่
สุดท้ายก็ไม่หมุนใช่
ถ้าเราอ่ะพยายามท่องจำว่านี่คือซีรีส์245 เราจะไม่กล้าเข้าขนาดนั้นเพราะเรากลัว
ถูก
ยางมันจะปิ้นนะปิ้นขอบนะครับ
ใช่ ว้าว
แต่นี่คือผู้ขับขี่เนี่ยมีความมั่นใจในรถเลย
ใช่
นะครับ คอยชะลอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดโหมดของการ
ครับ
นะครับ ช่วยในเรื่องของการถอยจอด
ถอยจอดนะครับนี่
ไปที่กล้องนะครับ
ไปที่กล้อง360นี่
นะครับ แล้วเข้าที่คำว่าจอดรถ
เข้าจอดรถ
ครับเขาก็จะสแกนหานะครับเราไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พอเขาสแกนหาช่องเจอนะครับ เราก็เหยียบเบรกเพื่อจะ
ครับผม
กดนะครับในส่วนของการเลือกช่องนะครับ
ครับ อันนี้มีให้ตั้งแต่ตัว standard เลยนะเพื่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช้งานง่ายนะวันนี้ก็ดูผ่านหน้าจออย่างเดียว
ใช่ครับ
บอกเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็detect ได้แม่นยำดีนะฮะ
ที่บอกพอใครได้ขับแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะแบบเอ๊ะถ้าฉันเพิ่มอีก150,000ดีไหม หรือฉันจะเก็บ150,000ไว้
ผมว่า
ก็จะมีความแตกต่างว่า
นะ
จะเอา all wheel drive หรือจะ
หรือจะเอาตัว standard ดีใช่ไหม
นะครับ
ผมว่า all wheel drive นี่มัน
ใช่
เพิ่มอีกสักหน่อย
ใช่ครับเพิ่มอีกนิดนึง ก็จะได้แรงม้ามากถึงเกือบ200 แรงม้านะครับ
ใช่ ใช่
ได้แรงบิดมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้ว ใช่
แล้วก็แค่กดปุ่มนี้เลยปุ๊บ
ใช่ครับ แล้วก็มาเริ่มการจอดรถ
ปุ๊บแล้วก็เริ่มการจอดรถตรงนี้ปุ๊บ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ปล่อยเลย
ใช่ครับ
ใช้งานง่ายมากเพื่อนๆ
ใช่ครับ
มันง่ายไม่มีคนตัดหน้าจอดไหมจอดด้วย
จอดให้ด้วยนะครับ
จอดให้ด้วย แล้วเขาต้องไปต่อไหมฮะเอาไปต่อได้ด้วยโอ
ไปต่อครับเข้าไปต่อได้ด้วยใช่
้ โอ้เขาก็ยังอยู่ในระบบการถอยจอดของเขา
ถูกครับจนกว่าเราจะต้องยกเลิกระบบนะครับ
โอ้โห โอ้นี่เจ๋ง
เหมือนเราจอดรอนะครับรถที่หลายนาที
อ่า นะฮะ
นะครับแต่จริงๆเขาก็ระบบก็ยังรออยู่ว่าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยเบรกนะครับเดี๋ยวเขาก็จะนะครับทำงานต่อให้
ได้ ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็การจอดของเขานะครับเขาจอดไม่ได้ตรงกลางเป๊ะๆนะครับ
ครับ
เขาจะเบี่ยงให้เราด้านซ้ายไว้นิดนึงนะครับเพื่อให้ฝั่งขวาเปิดประตูได้ง่ายขึ้นใช่ครับ
ให้เรา ลงง่ายขึ้นโอ้ฉลาดเนาะ เสร็จปุ๊บเขาก็เข้าพีให้เรียบร้อยโอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลยนะเพื่อนฮะ
เรียบร้อยเข้าพีให้เรียบร้อยนะครับ ถูกต้องครับก็สามารถลงไปได้เลยบางครั้งคนเราติด คุยโทรศัพท์อยู่นะครับบางครั้งสมาธิไม่มีในเรื่องของการถอยจอดนะครับใช้ปุ่มนี้ไปเลยปลอดภัย
ครับ อ่า ครับ โอ้โห สบายนะโอ้สุดยอดนะขอบคุณครับพี่ฮัทขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วฮะเพื่อนๆครับเมื่อกี้ผมได้ลองขับนะ zeekr X ทั้ง 2 รุ่นนะฮะทั้งรุ่น Standard และก็รุ่นตัว flagship ของเขานะครับผมเราเริ่มจากรุ่น Standard ก่อนเลยดีกว่านะฮะเป็นรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ272 แรงม้า 343 นิวตันเมตรครับเพื่อนๆฮะก็แน่นอนครับตัว Standard นะเราก็ได้ลองใน track ซึ่งเป็น track go kart นะเพื่อนๆผมต้องย้ำว่าเป็น track go kart แต่เขาได้มีการจำลองนะฮะในเรื่องของ slalom นะครับให้ทดลอง handling นะครับในการขับนะครับแล้วก็จะมีโค้งที่เป็นโค้งยูเทิร์นนะครับเป็น sharp curve นะฮะซึ่งถ้ารถธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็จะแบบโอ้โหควบคุมค่อนข้างที่จะยากหน่อยแล้วจะมีโค้งที่เป็น น้ำขังแล้วก็จะเป็น lane change อยู่ตรงหน้าเลยนะครับซึ่งผมได้ลองขับตัว Standard เนี่ยขับเข้าไปเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะเพื่อนนะ อัตราเร่งนะถือว่า torque เนี่ยดีอยู่แล้วแหละนะครับกดปื๊ดวิ่งกดปื๊ดไหลๆแบบ smooth smooth เลยนะแล้วเข้าโค้งระบบช่วงล่างของเขาเนี่ยข้างหน้าเป็น MacPherson strut นะครับด้านหลังเป็น ตัว multi-link นะครับแต่ น่าจะเป็น five link ด้วยนะเป็น multi-link นะฮะผมนะก็ทั้ง2รุ่นเหมือนกันนะครับผมแล้วก็การเข้าโค้งเนี่ยควบคุมง่ายเพื่อน ระบบช่วงล่างเขาปรับเซตมาที่ค่อนข้างที่โอเค สไตล์รถยุโรปเลยเพื่อนไม่เหมือนรถ คู่แข่งที่มาจากประเทศเดียวกันนะที่ปรับเซตมาเพื่อความนุ่มนวลแล้วก็มันค่อนข้างที่จะนุ่มย้วยแต่คันนี้นะครับปรับเซตมาได้ลงตัวนะครับไม่ย้วยนิ่มขับสบายแถมหนึบด้วยเพื่อนเอ้ยเข้าโค้งนี่อาการโคลงนี่โอ้โหไม่มีให้ได้สัมผัสเลยเข้าโค้งแรงด้วยนะเมื่อกี้เพื่อนๆครับผมได้ลองนะฮะรอบแรกเนี่ยขับโหมด standard ก่อนโยนเข้าโค้งไปก็ไม่มีอะไรปกติรอบที่2มา เป็นโหมดสปอร์ต นะกระฉับกระเฉงขึ้นนะครับอัตราเร่งกระฉับกระเฉงขึ้นพวงมาลัยหนักขึ้นเพราะว่าปรับโหมดเป็นโหมดสปอร์ตเหมือนกันพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตึงขึ้นนะฮะก็ขับไปผ่านไปรอบแรกรถเหมือนจะสไลด์แต่ก็ไม่สไลด์นะระบบต่างๆที่ช่วยพยุงรถได้ดีทีเดียวนะฮะขับง่ายเพื่อนเอ้ยมาถึงตัวมอเตอร์คู่เนี่ยเพื่อนเอ้ยพละกำลังแรงม้าของเขาเนี่ย428 แรงม้า รวมกันนะมอเตอร์ทั้งหน้าทั้งหลังเป็น all wheel drive นะครับเขาจะคิดเลยว่าตอนไหนที่จะถ่ายเทกำลังไปที่ล้อไหนนะครับผมก็ขับ อัตราเร่งอ่ะมันกระโดดเลยเพื่อนๆนะมันกดปุ๊บมันวิ่งพุ่งปุ๊บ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 เลยนะฮะก็แรงบิดก็มหาศาลเลย500กว่านิวตันเมตรนะเพื่อนนะก็ โอ้โหวิ่งในสนามแคบๆเล็กๆอย่างนี้นะที่ค่อนข้างที่จะ สไลด์ออกง่ายๆนะฮะแต่ด้วยระบบต่างๆที่เขามีมาให้นะเพื่อนแล้วยางเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นนะยางเขาเป็นซีรีส์แบบเนี่ย245 45 20 245 45เพื่อนยางมันเล็กนะเวลาเราเข้าโค้งแรงๆอ่ะ มันจะปริ้นได้นะแต่คันนี้ ระบบต่างๆมันควบคุมดึงตัวรถนะให้กลับมาอยู่ในเลนได้ดีทีเดียวเพื่อนมันขับสนุกเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยต้องลองขับแล้วจะรู้ว่ามัน feeling มันแตกต่างเพราะว่าเขาวางตำแหน่งของเขาเนี่ยเป็น premium compact SUV นะครับผมก็พรีเมียมจริงตั้งแต่ตัวรถแล้วนะดูหน้าตาของตัวรถนะฮะดูไฟ daytime running light ของเขานะฮะไฟหน้าอะไรที่วัสดุต่างๆที่ให้มาเนี่ยรวมถึงวัสดุที่ภายในด้วยที่ให้มาค่อนข้างที่จะดีและพรีเมียมทีเดียวนะครับกับราคาเริ่มต้นนะฮะในตัว Standard นะ 1,199,000 บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆนะก็เรียกได้ว่า ลองมาสัมผัสดูนะเพื่อนแล้วก็จะรู้ว่าความพรีเมียมนะมันเป็นยังไงเพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วว่า base เข้ามาจากอะไรนะครับผม base เข้ามาจากรถ จากสวีเดนนั่นแหละนะ <laughs> บอกกันตรงนี้เลยนะฮะผมก็ลองดูครับเพื่อนๆฮะ มาลองขับดูก่อนแล้วว่าจะถูกใจถูกกับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆหรือเปล่านะฮะกับเจ้า Zeekr X คันนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับกับ Grand Prix Online วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับกับรายการลองขับไปแล้วครับสวัสดีครับ